เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ จะตบแดงไปกินดำพอแทงจุด ฟอลโล่ น้ำหนักขาวก็แรงเกิน พอออกน้ำหนักให้เบาลงขาวก็ไปไม่ถึงแถมเซตบไม่ลงอีกครับ ลูกนี้ก็แทง ฟอลโล่ เบายางแตกไปตามระเบียบครับ วันนี้ผมเลยมีวิธีการเคาะลูกขาวให้เดินหน้านิดเดียวแบบที่เราไม่ต้องแทงจุด ฟอลโล่ ก็ได้นะครับ อย่างลูกนี้ผมจะแทงที่จุด C แต่ใช้วิธีการดันคิวให้เป็น ฟอลโล่ ก็จะทำให้ขาวนั้นเดินหน้านิดเดียวได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ มาดูอีกมุมกันบ้างนะครับ ใช้จุด C ดันคิวให้เป็น ฟอลโล่ ขาวก็จะเดินหน้านิดเดียวมากินดำได้อย่างง่ายๆครับ อย่างการตบชมพูไปกินดำลูกนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราใช้การแทงจุดต่ำออกคิวเป็น ฟอลโล่ ก็สามารถทำให้ขาวนั้นเดินหน้านิดเดียวไปอยู่ในตำแหน่งที่กินดำได้แบบง่ายๆนะครับ และอย่างลูกสุดท้ายนี้เป็นลูกระยะไกล ผมจะตบแดงและให้ลูกขาวนั้นเดินหน้ามากินดำ ผมก็แทงจุด B แต่ออกคิวเป็น ฟอลโล่ ลูกขาวก็สามารถที่จะเดินหน้ามากินดำได้แบบง่ายๆ ลองไปซ้อมกันดูนะครับ เล่นสนุกให้สนุกครับ